รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
River run through the trees. Carve the
สายการบินแอร์เอเชีย ยาสีฟันน้ำยินตันนูด Under Armour เมื่อไม่นานมานี้ครับมีชายหนุ่มที่ชื่อว่าเทพพิทักษ์ได้ปรากฏตัวในรายการตื่นมาคุยของเรา ผมสีส้ม หน้าสีขาวและมีเอกลักษณ์แปลกๆเฉพาะตัวครับเขาจะรูปหน้ารูปผม ทำหน้าตาประมาณนี้ อมแก้มหน่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นท่าฮิต ทั่วบ้านทั่วเมือง
เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะชูวีดาปีดูก็แล้วกัน
วันนี้ไม่มีใคร ไม่รู้จักเทพพิทักษ์แอสล่ะ แต่คืนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขาแบบลึกซึ้งยิ่งกว่า เรียกได้ว่าจะเป็นครั้งแรกที่เราจะเปลือยหน้า และเปิดอก เทพพิทักษ์อย่างเป็นทางการ
แต่ก่อนผมจีบผู้หญิงไม่มีใครชอบเลยนะครับจริงๆแต่ก่อนนะครับแฟนผมไม่ใช่คนสวยนะครับที่ผมแต่ผมชอบคนที่เป็นนิสัยดีแฟนคนนี้ผมนิสัยดีนะเรา
ทุกวันนี้ยังคบอยู่
วันนี้เลิกกันแล้วครับ
ไอ้ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยการแต่งหน้าการทำลุคทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นการเตรียมมาก่อนไหมเตรียมมาหมดแล้วอะว่าจะมาเป็นนักแสดง
เห็นผมไม่เก่งๆที่ไหนได้มาวันแรกโอ้โหผมมาตกใจเลยขนาดพี่พศอะผมยังไม่รู้จักเลยนะ
เมื่อกี้ไปตลาดมาเฮ้ยเจอ ไม่กล้าคุยด้วยเลยครับ อยากมีแฟนเขาเหมือนเดิมแหละครับ
คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะเท่าที่ฟัง
คนเราก็ไม่มันก็ไม่ใช่ว่าสนุกทั้งวันนะครับคนเราก็ต้องมีมั่งอารมณ์ดีอารมณ์โกรธอารมณ์ สนุกเฮฮาเศร้าแต่ผมพยายามจะไม่เครียดนะ ผมว่าแต่เขาไม่รู้หรอกว่าความจริงในใจเราเป็นยังไง
วันนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากที่เราจะคุยกับเทพพิทักษ์แบบเปลืองหน้าแล้วเนี่ยนะครับเราจะไปยิ่งกว่านั้นครับ เราได้เชิญช่างหน้ามือหนึ่งของเมืองไทยน้องฉัตร มาแปลงโฉมเทพพิทักษ์และน้องฉัตรก็บอกเราแล้วครับว่าถ้าจะต้องแปลงโฉมเทพพิทักษ์ให้คนทั้งประเทศว้าวแล้วเราก็ จะต้องเป็นแนวที่คนคาดไม่ถึงลุคไหนดีครับน้องฉัตรวันนี้
ก็วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่า แต่งให้ดูหล่อเอาเป็นว่าเราใช้คอนเซปต์ว่า รองพื้นดีชีวิตเปลี่ยนดีกว่านะฮะ
เราพื้นที่ชีวิตเปลี่ยน
โอ้โห
เราได้ถ่ายทอดผ่านทาง Facebook Live ของหน้าวู้ดดี้เอง เรามันไม่มีความหมายแล้ว
มีดั้งด้วยครับ
เรากำลังจะเปิดให้คุณเห็นหน้าของเทพพิทักษ์หลังจากที่น้องฉัตรนะครับทำ makeover ให้แต่งหน้าเสร็จแล้ว พี่น้องชาวไทยครับ น้องฉัตรแต่งหน้าลุคใหม่ของเทพพิทักษ์เป็นลุคอะไรนะลุคอะไรลุคอะไรนะ
ดงบังครับดงบัง
ขอต้อนรับดงบังพิทักษ์ครับ ช่วงหน้ามาดูนวัตกรรมใหม่ล่าสุดครับ ครีมที่สร้างขึ้นมาเฉพาะคุณ จะดีไหมหนอ ถ้าเกิดว่าครีมนั้นเนี่ยถูกดัดแปลงปรุงแต่งและสร้างขึ้นมา เพื่อเข้ากับใบหน้า ของคุณโดยเฉพาะ ว่าง่ายๆทุกคนในโลกนี้สามารถมีครีมของตัวเองได้แล้ว ช่วงหน้าครับ